สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุกมีโอกาสได้มาลองทาน Wisdom Buffet ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติ มีอาหาร สี่ สัญชาติด้วยกัน ไทย จีน ญี่ปุ่น และตะวันตก ในครั้งนี้ทานเป็นแพ็กเกจเริ่มต้น Platinum Buffet ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บวกบวกบวก ราคาสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ ซึ่งนุกทานที่สาขา The Promenade Ramintra ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ วิธีการจองคิว หนึ่ง สามารถจองผ่าน Line Official ของ Wisdom Buffet ได้เลย มีรอบจอง ห้า รอบ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที และ สิบเก้านาฬิกาค่ะ หากจองล่วงหน้าจำเป็นต้องชำระเงินก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถโอนจ่ายหรือจ่ายผ่านบัตรเครดิตที่หน้าร้านได้เลยค่ะ สำหรับวิธีที่สองก็คือการ walk in เข้าไปที่หน้าร้านค่ะ ซึ่งวันนี้นุกก็ walk in มาเหมือนกัน เมื่อมาถึงที่ร้านถ้าใครที่จองคิวมาก็ต้องแสดงคิว หรือใคร walk in มาก็ต้องรับคิวก่อนนะคะ ตอนนี้นุกก็อยู่ที่โต๊ะแล้วค่ะ เราสามารถสั่งอาหารได้ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที และนั่งทานได้ สองชั่วโมงค่ะ สำหรับบนโต๊ะเขาก็จะมีพวกน้ำจิ้มให้ค่ะ มีจิ๊กโช โซยุ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเป็ดปักกิ่ง พริกไทยดำ แล้วก็เกลือค่ะ สำหรับการสั่งอาหารสั่งผ่านทางแท็บเล็ตค่ะ และพนักงานก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลย วันนี้นุกทานเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นแพลตินัมค่ะ สำหรับเมนูอาหารจีนก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ที่นุกกำลังให้ดูนะคะ ก็มีให้เลือกหลายเมนูเลยค่ะ เมนูอาหารไทยก็จะมีกุ้งแม่น้ำเผา ผัดไทย ข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยว ข้าว และเมนูยำส้มตำนะคะ และก็ยังมีเมนูอื่นๆตามที่เห็นในภาพนี้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่น ก็จะมีเป็นพวกซาซิมิ ซูชิ หน้าต่างๆ นอกจากเมนูซูชิ ก็ยังมีเมนูอาหารสไตล์ญี่ปุ่นให้ทานค่ะ มาต่อกันที่อาหารตะวันตก ก็จะเป็นพวกสเต็ก สปาเกตตี้ ซุปเห็ดทัฟเฟิล สำหรับหน้านี้ก็จะเป็นเมนูของหวานแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ มีให้เลือกเยอะอยู่นะ วิธีสั่งอาหารให้กดไปที่สั่งอาหารค่ะ แล้วก็เลือกเมนูที่เราอยากทานนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งจะเลือกได้สูงสุด สิบ รายการเท่านั้นนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็กดส่งรายการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอพนักงานมาเสิร์ฟอาหารให้ที่โต๊ะค่ะ เราสามารถสั่งอาหารได้ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที นั่งทานได้ สอง ชั่วโมงค่ะ สำหรับเมนูเครื่องดื่มเราต้องเดินมาตรงนี้ค่ะ ออเดอร์และรับตรงนี้ทันทีค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะขอแชร์เป็นภาพอาหารที่เราทานในวันนี้ ก็จะมีซาซิมิแซลมอนค่ะ แซลมอนสดและก็สะอาดมากๆ รสชาติอร่อยค่ะ เมนูต่อมาซูชิเนื้อวากิว ข้าวจะคำเล็กๆค่ะ แล้วก็เนื้อแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย รสชาติสำหรับนุกก็ถือว่าอร่อยลงตัวค่ะ เมนูต่อมาแซลมอนยูชูชูคุริ อันนี้ก็อร่อยค่ะ เพราะว่าแซลมอนเขาสดนะคะ ซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นเมนูซูชิที่เราสั่งมาลองทานกันค่ะ รสชาติอร่อยของสดสะอาดมากๆเลยค่ะ สลับมาทานเมนูอาหารจีนบ้างค่ะ ก็มีฮาเกากุ้ง อันนี้อร่อยนุกชอบมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยเมนูขนมจีบค่ะ ตามด้วยขนมจีนน้ำยาปู รสชาติถือว่าอร่อยตามมาตรฐานค่ะ มาต่อกันด้วยเมนูหอยนางรมเกาหลี และหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานพวกหอยอะไรเงี้ยน่าจะชื่นชอบเมนูนี้ค่ะ จานนี้ก็จะเป็นกุ้งต้มขาวและหอยหวาน รสชาติดีค่ะ ของเขาสดมากๆเลย ซาซิมิปูอัดอร่อยตามมาตรฐาน มาต่อที่กุ้งแม่น้ำเผา เมนูนี้ถูกใจนุกมากๆเลยค่ะ กุ้งสดเด้งมากนะคะ และนุกก็ชอบทานมันกุ้งก็คืออร่อยฟินมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยเมนูซันซ่ามะม่วงกุ้งย่าง เสิร์ฟมาแบบดูดีมากๆเลยค่ะ เมนูเนื้อวากิวใบโฮบะ นำมาย่างบนเตาแบบนี้นะคะ รอให้เขาสุกมันจะมีความหอมของกลิ่นใบโฮบะ แล้วก็นำมาทานคืออร่อยมากๆเลยค่ะ ส้มตำปูปลาร้ารสชาติกลมกล่อมเลย คานิมิโซะหรือมันปูญี่ปุ่น ซุปครีมทัฟเฟิลกลิ่นหอมละมุน รสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ ต่อด้วยเมนูของหวานนะคะ วันนี้ที่เราทานก็มีไอศครีมอัญชันข้าวเหนียว ปิดท้ายด้วยเมนูไอศครีมค่ะ อาหารที่เราทานในวันนี้ทุกๆเมนูสำหรับนุกถือว่าอร่อยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ ช่วงที่นุกมาทานอยู่ในเดือนสิงหาคม มีโปรโมชั่น Wisdom ร่วมกับบัตร เค ที ซี แลกรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้คะแนน เค ที ซี Forever เท่ากับยอดใช้จ่ายบัตร ซึ่งนุกจ่ายผ่านบัตร เค ที ซี แลกคะแนนรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นุกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ